สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae จะมาสอนเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ Kruae มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน มาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมเกี่ยวกับวิดีโอเกี่ยวกับช่วงเวลาในชีวิตประจำวันกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ น้องๆมีกิจกรรมในแต่ละวันกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย เวลาตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูพลอยบ้างดีกว่า ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง จะเหมือนกับน้องๆ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ พลอยต้องไปโรงเรียน เพื่อเรียนหนังสือเหมือนน้องๆ เลยค่ะ ในตอนเช้านี้ พลอยตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า และเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ต่อมาถึงตอนสาย พลอยและเพื่อนๆ ก็เข้าห้องเรียน และเริ่มเรียนหนังสือค่ะ ในตอนเที่ยง พลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหาร ทุกๆคนกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ และตอนเวลาบ่ายก็ได้เวลาเข้าเรียน พลอยและเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันต่อแล้วค่ะ ในตอนเย็นพลอยกลับมาจากโรงเรียนก็ได้อาบน้ำและรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว ด้วยอาหารที่ครบห้าหมู่และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และทำการบ้านที่คุณครูให้มา โดยมีคุณแม่ช่วยสอนค่ะ และก็ถึงเวลาค่ำนะคะ พลอยและครอบครัวได้นั่งดูโทรทัศน์พร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อดูเสร็จ คุณแม่ให้พลอยไปอาบน้ำ แปรงฟัน และสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น พลอยก็หลับไปแล้วล่ะค่ะน้องๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้ของพลอยนะคะ เหมือนกิจกรรมในแต่ละวันของใครบ้างหรือเปล่าคะ น้องๆ คะ ได้รู้จักกับช่วงเวลาต่างๆในแต่ละวันกันไปแล้วนะคะ ว่าในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาไหนกันบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สำหรับตอนเช้า คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า เช่น เราตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟันในตอนเช้า รับประทานอาหาร และไปโรงเรียนในตอนเช้า เป็นต้น สำหรับตอนสายนั้น เป็นช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างเวลาเช้ากับเที่ยงนะคะ เช่น เราเข้าเรียนวิชาแรกในตอนสายค่ะ ช่วงเวลาต่อไปเป็นตอนเที่ยงนะคะ เช่น เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ หลังจากเวลาเที่ยงไปแล้ว ก่อนจะถึงตอนเย็น จะเป็นตอนบ่ายนั่นเองค่ะ เช่นเรียนหนังสือ และวาดรูปในตอนบ่าย เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงระหว่างบ่ายจนถึงค่ำนั่นเองค่ะ เช่น หลังเลิกเรียน น้องๆอาจทำกิจกรรมเล่นกีฬา หรือรอคุณพ่อคุณแม่มารับ และทำการบ้านที่บ้าน เป็นต้นค่ะ ส่วนในตอนค่ำนั้น เป็นช่วงเวลาตอนเย็นไปถึงตอนดึก เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ จากนั้นก็อาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวเข้านอน เป็นต้น ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น เป็นช่วงเวลาหลังจากค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน ก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆ ได้สวดมนต์ไหว้พระเข้านอนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะต้องพักผ่อนเตรียมตัวไปเรียนในวันต่อไป เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าในหนึ่งวันมีคำบอกช่วงเวลาอะไรบ้าง ก็คือ ตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องๆจะได้แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องการเรียงลำดับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของน้องๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ และแบ่งเวลาเรียน เล่น ทำการบ้านให้เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วเกี่ยวกับช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเขียนวิชาเหมือนเดิมนะคะ เป็นวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมคือ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กิจวัตรประจำวันให้ตรงกับช่วงเวลาที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นก้อนเมฆ เห็นไหมคะเด็กๆ จะมีตอนเที่ยง ตอนเย็น ตอนสาย ตอนค่ำ ตอนเช้า และตอนบ่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ จะมีเลขหนึ่งถึงเลขหก เห็นไหมคะเด็กๆ เลขหนึ่งเขาจะบอกว่า ตื่นนอน อาบน้ำ รับประทานอาหาร และไปโรงเรียน เด็กๆคิดว่าข้อความต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาตอนไหนคะ ตื่นนอน อาบน้ำ รับประทานอาหาร และไปโรงเรียน เด็กๆคิดว่าในกรอบข้อความนี้เป็นช่วงเวลาตอนไหนคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นช่วงเวลาตอนเช้านั่นเองนะคะ อ่ะ พอเด็กๆรู้แล้วนะคะว่าเป็นเวลาตอนเช้า เป็นช่วงเวลาของตอนเช้า ให้เด็กๆโยงก้อนเมฆไปหา อ่ะ เป็นเวลาตอนเช้า ให้โยงจากฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวานะคะ ช่วงเวลาตอนเช้าไปหาหมายเลขหนึ่งได้เลยค่ะ ต่อไปเลขสองนะคะ เรียนหนังสือและทำกิจกรรมต่างๆ เด็กๆว่าเป็นกิจกรรมช่วงตอนไหนคะ โยงไปได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม พักรับประทานอาหารกับเพื่อนๆ ข้อที่สี่ หลังจากพักรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาเรียนหนังสืออีกครั้ง ข้อห้า หลังจากเลิกเรียนก็กลับมาทำการบ้าน และรับประทานอาหารกับพ่อแม่ ข้อหก อาบน้ำสวดมนต์ไหว้พระและเข้านอน เด็กๆรู้และเข้าใจแล้วนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาต่างๆ ให้โยงเส้นตามความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอก็จะสอนในเรื่องของช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในคลิปหน้านะคะครูเอจะมาสอนในเรื่องประวัติความเป็นมาของตนเองและก็ครอบครัวกันนะคะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้ครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ครูเอต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ